การกินกับมือแบบนี้นะคะ บางครั้งเรามองมันอาจจะไม่สุภาพ แต่มันคือชีวิตจริงจริงๆเลยค่ะ ทานกับมือรสชาติมันแตกต่างกับการกินช้อนกลางมากๆ การกินช้อนกลางเหมือนผ่านตัวกลาง แต่นี่เธอกับฉันเลยมันสุดยอดมาก มันเจ๋งมากเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ มาทานข้าวด้วยกันนี่ต้มยำน้ำพริกกากหมูที่ซื้อมาจากซอยรามอินทรา 67 นี่คือซุปมะเขือ
น้ำพริก ปลาทู
น้ำพริกปลาทู ผักถั่วงอก แล้วก็นี้ค่ะ ผักที่วรุตาเก็บมาเมื่อกี้ค่ะ นี่ค่ะ ส้มตำคุณบัวชุมทำให้ทานค่ะ นี่ค่ะ ใส่ถาดใส่กะละมังของวารุตาเลยค่ะ ใส่นิดเดียวนะคะ ไม่ต้องเอาเยอะค่ะ พอแล้วค่ะ เยอะแล้ว ขอบคุณค่ะ พอแล้วพอแล้ว นอกนั้นตักใส่จานนะคะ คุณบัวชุมบอกว่าเอาไปยกครกไปเลยค่ะ นี่ ตำน้ำปลาร้าเนาะ เยอะๆเยอะๆไปทานกันค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตาอีกแล้วพร้อมกับส้มตำยั่วๆฝีมือคุณบัวชุมค่ะ แค่เห็นสีสันนะคะ น้ำลายสอค่ะ พร้อมกับนี่ ลูกมะเดื่อไทย ใครที่ยังไม่เคยกิน รีบไปหามารับประทานนะคะ กำลังจะบอกว่าแบบนี้เลย พร้อมด้วยสะเดามัน ใบมะม่วงหิมพานต์ แล้วก็นี่คือ ผักแคลเซียมสูง ของเรานั่นก็คือมะเขือพวง สดๆจากต้นไม่มีสดแบบนี้อีกแล้วนะคะ รอช้ากันอยู่ทำไม มาทานกันเลยค่ะ วรุตาก็มี ข้าวนิดนึงพร้อมกับข้าวเหนียว ขอข้าวเหนียวนิดนึงนะคะ ข้าวเหนียวเมื่อวานค่ะ แต่ยังนิ่ม เพราะฝีมือคนหุงเขาก็บอกว่าฝีมือมาก นี่ค่ะข้าวเหนียว วันนี้ วรุตาขอเป็นมือนะคะ อาหารแบบนี้ต้องมือค่ะ รสชาติจัดจ้าน เผ็ดได้ที่ เผ็ดถึงใจจริงๆเลยค่ะ นักโขเพิง อร่อยมากเลยค่ะ สดๆจากสวนเราเอง อร่อย ครกนี้นะคะ คุณบัวชุมบอกว่ายกให้สงสัยจะกินไม่หมดว่างั้น นี่ค่ะ ติดไม้ติดมือ นี่ลูกมะกอกค่ะ พ่อค้าก็ขายถุงละ10 บาทเนาะ ถุงละ10 บาท มีทั้ง มะละกอ ที่เขาขูดเป็นเส้นแล้วนะคะ พร้อมทั้ง ลูกมะกอก พริก มะนาว พริก
อะไรอะ มะเขือเทศ
มะเขือเทศ
ถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาว อร่อย นี่คือลูกมะเดื่อ เวลานั้นก็จะมียางนะคะ กินไปแบบนี้ค่ะ ได้ยินเสียงไหมคะ กรอบ เดี๋ยวจะกัดให้ดูนิดนึงนะคะ ว่าข้างในเขาเป็นยังไง กรอบดังโป๊ะโป๊ะ นี่ค่ะเนื้อของเขา ข้างในจะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าอ่อนๆ เขาก็ยังแบบ กรอบโป๊ะโป๊ะ แต่พอใกล้จะสุกเนื้อเขาจะเริ่มเหนียว แล้วจะเริ่มเปลี่ยนสี ตอนนั้นละค่ะ ที่เปลี่ยนเป็นสีเหลือง ก็จะเป็นหน้าที่ของนกค่ะ เขาจะเก็บ เขาจะกิน เบา อร่อยค่ะ ขมๆนิดๆ ใบมะม่วงหิมพานต์ อันนี้แก้มะเร็งนะคะ แก้มะเร็ง ป้องกันมะเร็ง รสชาติก็จะฝาดนิดๆค่ะ อร่อย
วันนี้มือล้วนๆค่ะ ไม่ต้องมีตัวกลางหรือช้อนกลาง เอาส้มตำไหม มา
ไม่ไหวแล้ว เยอะ
มะเดื่อ อร่อยค่ะ ข้าวเหนียว กินทั้งข้าวเจ้าทั้งข้าวเหนียวเลยนะคะ มือเปื้อนสงสัยต้องกินข้าวเหนียวให้หมดเพราะอย่างนั้นเดี๋ยวเขาจะเสีย นี่ค่ะ
ให้ หากินให้
กรอบมาก ขอบคุณค่ะกรอบมากๆเลยค่ะ
กินถึงเราเลย
กรอบจริงๆ อร่อยมาก อร่อยไหม น้ำ <coughs> น้ำมูกน้ำลายไหลแล้วค่ะ เผ็ดมาก
นี่เลย ผัดถั่วงอกไหม ผัดถั่วงอก จืด เอาปะ
อ่า
ไม่รส
มีมือที่สาม
ผัดถั่ว แก้เผ็ด
ดับแก้เผ็ดผัดถั่วงอกค่ะ ขบเพาะขบเพาะ การกินกับมือแบบนี้นะคะ บางครั้งเรามองมันอาจจะไม่สุภาพ แต่มันคือชีวิตจริงจริงๆเลยค่ะ ทานกับมือรสชาติมันแตกต่างกับการกินช้อนกลางมากๆ การกินช้อนกลางเหมือนผ่านตัวกลาง แต่นี่เธอกับฉันเลยมันสุดยอดมาก มันเจ๋งมากเลยค่ะ
ฝรั่งเขายังกินเลยนะคะ ที่เป็น finger food นะคะ หยิบขึ้นมากิน หยิบขึ้นมากินก็เหมือนกับเราเหมือนกันค่ะ เราก็ international เหมือนกัน เป็น finger food เหมือนกันค่ะ
อร่อย อร่อย มืออาจจะดูเลอะเทอะนิดนึงนะคะ
จุ่มน้ำไหม จุ่มมือไหม อุ้ยอุ้ย เบื้องหล่นเลย เสียง
เพื่อนบอกจิ่มน้ำไม่มือ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเสียรสชาติ
เบื้องไหลเลย ทางขึ้นยาก
มะเขือพวงอร่อยมากเลยค่ะ อร่อย มืออาจจะเลอะเทอะนิดนึงนะคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ แต่นี่คือ รสชาติของชีวิตจริงๆเลยค่ะ อร่อย
มันเหมือนแม่ก็ป้อนมือแล้ว
อร่อยเด็ด แม่ก็ป้อนข้าวให้วรุตาเพราะกับมือนี่แหละค่ะ และที่สำคัญแม่เคี้ยวด้วยนะคะ เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวเสร็จแล้วก็ปี้ออกมา เอาลูกกิน <laughs> อร่อยมากเลยนะคะ แล้วก็เคี้ยวเอาเคี้ยวเอาได้เอาได้เอานางก็บอกแม่เคี้ยวให้อีกว่างั้น แม่บอกว่าเคี้ยวเอาเองโตแล้ว
เฮ้ยลูกสาวยังติดให้แม่ป้อนอ่ะ
มันเป็นความรู้สึกผูกพันด้วยนะคะเดี๋ยวมันเป็นความรู้สึกที่ดีมากๆค่ะ
แม่ป้อนอร่อยนะ
แม่ป้อนอร่อย อร่อย ชีวิต <coughs> ถ้าพูดถึงมันก็ ยุ่งยากมันก็ไม่ได้ยุ่งยากนะคะ มันก็ไม่ได้สลับซับซ้อนอะไรมาก อร่อย โหจิตใจลูกมันเดือมากเลย
ดีมาทัน มาทันยังอ่อนอยู่
กรอบโป๊ะกรอบโป๊ะ ยังกับกินลูกเนียงเลยค่ะ เนาะ
กินกับขนมจีนก็อร่อยนะ
ใช่กินขนมจีนก็อร่อย นี่ค่ะเขามีอย่างเราสามารถทำได้นะคะ
พวกเนี้ย พวกอย่างเงี้ย มันจะเข้ากันมากเลยขนมจีน
น่าทานมาก อร่อย สะดอมันนี่ก็เก็บจากในสวนนะคะ
ของบ้านเราล้วนๆของบ้านเราล้วนๆเลยทีนี้
ของบ้านเราล้วนๆแล้วค่ะแบบนี้
อืมมันมะเขือต้มเหมือนกัน
นี่ ขนุนต้ม ฝ่ายสนับสนุนค่ะมือที่สาม ขนุนต้มเฮ้ยน่ากินเหมือนกัน มะเขือก็มี
เอา
มือที่สามโผล่ไหม โบเอง
<laughs> อีก
มือที่สาม นี่ค่ะ
เขืออ่อน
แก่อายุเยอะอย่างวรุตานี่นะคะ
ๆแก่อยู่
กินแบบนี้ แก่ๆอย่างเงี้ย รู้สึกเลย
สบายท้อง
สบายท้อง สบายปากฟันด้วยสบายเหงือกสบายฟัน ขอใช้ช้อนนิดนึงนะคะ เพราะว่าข้าวมันร่วนแล้วค่ะ อร่อย อันนี้ต้มใช่ไหม อร่อย ขนุนอ่อนๆ แล้วมาปอกเปลือกกันนิดนึงแล้วไปต้มนะคะ อร่อย ส้มตำคิดว่าจะไม่หมด เกือบหมด ข้าวเหนียวค่ะ ข้าวเหนียวเมื่อวาน วันไหนๆถ้ามันไม่เสียเราก็กินได้หมดค่ะ กินได้หมดเลยใช่ไหมบร
อืมอืม
เป็นการกินขนมโต๊ะขนุน ต้มครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะเนี่ย อร่อย มันจืด
มันจะไม่ฝาด
ๆไม่ฝาด
ถ้ากินอันนั้นมันจะฝาดมันจะเหนียวกว่านี้หน่อย
ฝาด
ต้องกินดิบ มันก็กินได้แต่ฟันต้องดี ต้องเคี้ยวแบบ
อร่อยมาก เป็นงานวันนี้เป็นการกินอาหารที่อร่อยจริงๆเลยค่ะ มือ5 นิ้ว สัมผัสเธอกับฉันไม่ผ่านคนกลาง ได้อารมณ์มากในการกินอาหารนะคะ มันอาจจะดูไม่งามตา แต่มันงามใจมาก มันสุขใจมากๆเลยค่ะ การกินอาหารแบบ finger food แล้วก็ย้ำอีกทีนะคะ มะเดื่อไทยเห็นที่ไหน อย่าลืมรีบนำมารับประทานนะคะ ของดี เป็นสมุนไพรด้วยนะคะ เอามาทาน เอามาแกงได้หมดเลยค่ะ สำหรับวันนี้วรุตาก็ต้องขอตัวไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า แมงวันอย่ามา เสร็จแล้ว <coughs> เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อน อีกมือจับถาดกลัวถาดหล่นค่ะ สวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ